สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ ต้นจาก iton five ครับ วันนี้ก็อยากจะมาอัปเดตอีกสัก สองสาม เรื่องนะครับ ในสิ่งที่กำลังทำอยู่ตอนนี้นะครับ ก็เคยพูดไปเมื่อคลิปก่อนหน้านู้นตั้งเยอะมากเลยนะครับ ว่าผมจะทำ LINE Chat Bot เกี่ยวกับระบบการจองคอร์สเรียนออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่ผมตั้งใจจะทำไว้และอยากจะทำให้เสร็จนะครับ ในตอนที่เห็นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้นะครับ ผมก็อยู่ในช่วงของการเริ่มวาง flow วาง ผังงานนะครับ แล้วก็ ยังทดสอบอยู่นะครับ ว่าเออกดเข้ามาจองคิวแล้วกดมาเลือก โดยใช้ วิธีการอื่นนะครับ จากการที่เราเห็นการจองหลาย ๆ แบบที่เคยทำมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เลยกำลังจะลองทำวิธีอีกวิธีหนึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าวิธีที่ผมกำลังจะทำต่อไปนี้เนี่ยมันออกมาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เพิ่งจะเริ่มได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แหละ ประมาณนี้เอง เพิ่งจะเริ่มได้นิดเดียวเองนะครับ แล้ววันนี้ก็มีอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะมาเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับ ก็คือมีน้องไม่เชิงว่าเป็นน้องหรอกครับ ก็น่าจะรุ่นพี่นิดนึงนะครับ แล้วก็มีคำถามจากรุ่นน้องอีกสองข้อประมาณนี้นะ เดี๋ยววันนี้ผมขอยกตัวอย่างเอ่อคำถามของแต่ละ คนที่ขึ้นมาในเรื่องนี้นะครับ ที่อยากจะถามผมว่าผมทำอะไรยังไง แล้วก็เอ่อทำไมถึงมาทำ LINE Chat Bot ได้นะครับ ใน ส่วนตรงที่ก่อนที่จะเข้าคำถามนะครับ เดี๋ยวผมเอามาให้ดูก่อนว่า ไอเดียตรงที่ผมทำตรงนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่ามีใครทำบ้างหรือยังนะครับ ในสิ่งแรกเลยนะที่ผมเริ่มการทำเจ้าตัว LINE Chat Bot นะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเข้ามาทำแบบจริงจังเลยนะ ก็คือเราต้องมาวางแผนก่อนว่า เราอยากที่จะเริ่มจากหน้าด่านยังไง ซึ่งในตอนนี้ถามว่าผมวางแผนยังไง ผมก็ยังไม่มีแผนที่มันจะแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ แต่แค่แค่มานึกถึงเรื่องขั้นตอนแรกก็คือว่าถ้าสมมติว่าเรามี คนที่กระโดดเข้ามาที่ LINE โอ เอ ของเราเนี่ยนะครับ แล้วสิ่งแรกที่เขาจะเห็นเขาควรที่จะเห็นอะไรประมาณนี้นะครับ ตรงหน้าตรงภาพนี้นะครับ ก็คือผมเนี่ยทำตัวที่เป็น list เมนูเอาไว้ก่อนนะครับ ก็กระโดดมาถึงหน้าแรกก็จะเข้ามาปุ๊บก็จะมาเจอประมาณนี้ เดี๋ยวผมลองเอ่อบล็อกไปก่อนแล้วกันนี่ พอบล็อกไปเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ลองกดเพิ่มเพื่อนดู พอเพิ่มเพื่อนดูก็เหมือนว่าอารมณ์แบบคนกำลังเข้ามานะครับ พอคนกำลังเข้ามาเสร็จปุ๊บ พอเข้ามานะครับ มันก็จะต้องเจอตัวที่เขาเรียกว่า ข้อความต้อนรับนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ทำข้อความต้อนรับไว้นะครับ ก็ได้แค่เป็นข้อความเอาไว้เฉยๆว่าเนี่ยเป็นบริการต่างๆที่รออยู่นะครับ ก็เดี๋ยวรอ อนุมัติจากผู้ดูแลนะครับ ก็คือผมตั้งใจว่าผมจะคัดกรองผู้ที่เข้ามานั่นเองนะครับ ใน LINE Chatbot เราจริงๆเนี่ยตัว LINE โอ เอ นะครับ ตัว LINE เนี่ย LINE Open ไอ้ LINE Official Account เนี่ย ใครก็สามารถที่จะเข้ามาได้ แต่การที่จะเข้ามาได้เนี่ยมันก็คือสาธารณะใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเราอยากที่จะมีการ ป้องกันอีกหนึ่งชั้นนะครับ ก็คืออยากให้แค่คัดกรองอ่ะเราเป็นคนกรองเองว่าเราอยากจะให้ใครเข้ามา ก็จะทำ ขั้นตอนของการทำป้องกันอีกหนึ่งชั้น เพื่อให้เขาเข้าถึงยากหน่อยตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่ทำให้เข้าถึงยากหน่อยเนี่ยเพราะว่ามันจะมีอยู่สองเลเวลนะครับเลเวลเลเวลแรกก็คือผมตั้งใจที่จะให้เฉพาะผู้ที่เสียเงินเข้ามา แล้วมาเรียนคอร์สขั้นสูงหรือเรียนอะไรที่อยู่ภายในนี้ แล้วงดการที่แบบ ไม่บางคนไม่มีเวลาที่จะมาเรียนนะครับ แล้วก็อยากให้เขาสามารถเรียนได้ตลอดเวลา แต่เรียนผ่านบนไลน์นะ ไม่ได้เรียนผ่านที่อื่นเลย ก็ให้อยู่ในหน้าไลน์นี่แหละ ส่วนการจองคิวที่ทำเตรียมเอาไว้เนี่ยสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาแบบเอ่อ action หนึ่งต่อหนึ่งอยากจะทำเป็นแบบ private นะครับ หรือว่าอยากที่จะปรึกษาส่วนตัว หรือว่าทำธุรกิจอะไรบางอย่างแล้วไม่สามารถที่จะบอกภายนอกได้นะครับ ตรงนี้ก็จะทำเรื่องของการจองคิวเอาไว้อีกหนึ่งชั้นประมาณนี้นะครับ ส่วน standard ที่ใครเข้ามาก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีแบบขั้นพื้นฐานหรือเรื่องราวง่ายๆนะครับ ที่จะทำเอาไว้ให้ แต่ตอนเนี้ย เพิ่งจะได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เอง มันก็เลยยังไม่สามารถที่จะไปเห็นภาพ กว้างๆมากนะครับ เมื่อกี้เราก็บล็อกไปแล้วนะ แล้วเราก็กดเข้ามาใหม่ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นระบบประมาณนี้แหละว่ามีการเตือนนะครับ แล้วพอหลังจากนั้นมีข้อความต้อเอ่อตอบรับนะครับ ต้อนรับเออแล้วจากนั้นเราก็กดเข้ามาเพื่อคลิกเข้ามาลงทะเบียนประมาณนี้ แต่การลงทะเบียนของผมเนี่ยจะไม่ให้กรอกอะไรเลย แล้วก็ให้มันเป็นการเก็บข้อมูล เข้าไปนะครับ ตรงนี้เหมือนในภาพที่เห็นก็คือแบบเออขอบคุณสำหรับการลงทะเบียนต่างๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอจากเจ้าหน้าที่อนุมัติก็คือฝั่งผมเนี่ยอนุมัติว่าจะให้ใครเข้าหรือไม่ให้ใครเข้าประมาณนี้นะครับ แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็เลยลองมาทำอีก choice หนึ่งเหมือนเมื่อกี้ที่ผมบอกก็คือ เราจะมาลองทำแบบการจองดู แล้วพอการจองเนี่ยเราก็อยากจะให้บันทึกการจองในเรื่องของที่คนเข้ามานะครับเนี่ยผมก็เลยทำ flex เล่นๆไปก่อนนะครับ ก็คือเอา flex จาก simulator นี่แหละมาลองใส่เล่นๆดู แล้วก็ใช้กดปุ่มจองนะครับ จากเนี้ยเราก็มาเลือกวันที่ที่เราอยากจะไปจองนะครับ อย่างสมมติว่าผมอยากจะจอง วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนอ่ะผมก็กดเข้าไปนะ อยากจะ อ่าตอนประมาณ สิบโมงอืม ประมาณนี้อยากจะจองช่วงเวลานี้นะครับ ก็ลองกดส่งเข้าไปก่อนนะครับ ปึ้ง พอเราส่งเข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะมีข้อความนะครับ ที่จะ ตอบ อัตโนมัติกลับมานะครับ ว่ามีการบันทึกข้อมูลการจองเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะ เพราะเมื่อกี้เราเมื่อกี้ที่เรากดเข้าไปเนี่ยเขาเรียกว่า post อ่า อะไรนะ โอ้ date time date time picker อืม นี่แหละประมาณนี้ พอเขาเข้ามาเสร็จปุ๊บระบบมันก็เข้าไปจัดการบันทึกหลังบ้าน พอบันทึกเสร็จปุ๊บมันก็มีข้อความตอบกลับจากระบบออกมานะครับ ว่าผมเลือกจองวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี่ก็ขึ้นมาแค่ประมาณนี้ เสร็จแล้วมันก็มี notify เข้ามาเตือนนะครับว่า ผม จะ เข้ามาเนี่ยเพื่อมาจองคอร์สเรียน LINE Chatbot ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะเห็นบุคคลที่เข้ามาจองแล้ว แล้วเราก็สามารถที่จะเข้าไปติดต่อพูดคุยอะไรกับเขาก็ได้นะครับ หรือเราทำระบบที่เอาไว้ให้เขาสามารถดูได้เลย ก็ได้แล้วแต่ว่าเราจะวางแผนแบบไหนนะครับ แต่ตอนนี้เราเพิ่งจะอยู่ในโซนแค่ระบบหน้าบ้านเท่านั้นเองเรื่องของการตอบรับหน้าบ้านนะครับ แล้วต่อมานะครับ ตรงนี้นะฮะตรงที่ไม่ใช่หน้าจอนะ ตรงนี้คราวนี้ก็เป็นเรื่องของที่จะเล่าให้ฟังนะครับ ว่ามีคนถามว่าทำไมถึงเริ่มกระโดดเข้ามาที่ LINE Chatbot ได้นะครับ ก็ เริ่มต้นเลยนะครับ ผมมาจากการทำผมอยู่กับ LINE มาเนี่ยก็น่าจะร่วมเข้ามาร่วมที่ปีที่สิบแล้วครับ เกี่ยวกับสติกเกอร์ไลน์ล้วนๆเลยนะครับ ผมมาโตมาจากทางนี้เลย แล้วพอมันมาถึงช่วงหนึ่งนะมันก็เหมือน curve ที่เขาเรียกว่า จุด peak สุด เสร็จแล้วมันก็จะมีจุดเริ่มจุดลงมานะครับมันก็คือเหมือนรูปรูป curve ภูเขาเนี่ยแหละ แล้วพอมันถึงช่วงตกระหว่างฝั่งผมเองนะ คนอื่นอาจจะโอเคดีก็ได้นะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่สำหรับผมรู้สึกว่าคนก็เริ่มบางลงห่างหายลงนะครับ ผมก็เลยต้องมานั่งฉีกออกมาอีก อะไรก็ได้ผมก็นึกตอนนั้นว่าทำอะไรก็ได้ที่มันกว้างกว่านี้ เพราะว่าสติกเกอร์เนี่ยมันจะเป็นเฉพาะคนกลุ่มกลุ่มหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ แต่แล้วผมก็อยากจะให้มัน mass ขึ้น อยากจะให้มันกว้างขึ้นก็เลย มาลองจับ LINE Chatbot ดูก่อน ตอนก่อนที่มันจะเป็น LINE Chatbot นะ ชื่อเดิมมันคือ LINE Ad พอ LINE Ad เสร็จปุ๊บมันก็มาเปลี่ยนชื่อเป็น LINE Official Account นั่นแหละ ผมก็เลยเริ่มเข้ามาตั้งแต่ตรง LINE ที่เป็น LINE Ad นั่นแหละ ก็เลยอยากจะมาลองศึกษาดูว่าเราสามารถทำอะไรที่มันกว้างมากกว่านี้ได้บ้าง เพราะเข้ามารู้จริงๆนะครับ เข้ามาศึกษาจริงๆ ก็เลยรู้สึกว่ามันทำได้ทุกแขนงทุกประเภทเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะหยิบตรงนี้มาทำอะไรประมาณนั้นเองนะครับ ในสิ่งที่เขาถามมานะครับ ก็คืออ่ะผมขออัดคลิปเป็นตรงนี้แหละ ก็เลยเล่าให้ฟังไปเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ในคำถามที่สองนะครับ ที่ผมว่า เออ ผมวางแผนยังไงในการที่จะทำตัว LINE Chatbot สักหนึ่งตัวนะครับ ก็เหมือนที่เล่าไปเมื่อก่อนหน้าหน้าเมื่อกี้เนี่ยที่ว่าสิ่งแรกเลยนะครับ ก็คือการวาง flow ก่อน ว่าเราอยากจะเอาเรื่องอะไรขึ้นมาทำแล้วเราอยากจะทำไปเพื่อใคร แล้วไอคนที่เขาได้รับเนี่ยเขาได้อะไรจาก LINE Chatbot เราบ้าง ประมาณนี้ครับ นี่คือสิ่งที่ผมตั้ง เอ่อจุดโจทย์เริ่มต้นก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไป flow ในเรื่องของแต่ละขั้นตอนที่เป็นเหมือนก้างปลาแล้วเหมือนเป็นเป็นผังชาร์ตหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะขึ้นมาปุ๊บพอลูกค้าเข้ามาเข้ามาเสร็จไปเจออะไรเจออะไรต่อก็ไล่เป็น step step ลงไปเรื่อยๆเลยจนเจอเป้าหมายสุดท้ายที่เราอยากจะให้เขานั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยนะ ก็มันจริงๆมันมีเรื่องทำเยอะแยะมากเลยเลย แต่แล้วแต่ว่าเราอ่ะอยากจะเอาเรื่องอะไรมาทำ ตรงนี้ก็คิดว่ามันยังไม่ได้มี วิธีการอะไรมาให้เพื่อนๆในวันนี้นะครับ แต่อยากจะเล่าถึงประสบการณ์แล้วก็เล่าถึงวิธีการที่กำลังทำอยู่แล้วก็คืบความคืบหน้าของตัวการทำระบบตรงนี้นะครับ ก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นว่าเออมันมีหน้าตายังไงแล้วทำยังไงออกมาบ้างนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวไว้ ในคลิปหน้านะครับแต่ผมเอาเทคนิคเอาอะไรมาฝากแล้วกันนะวันนี้มันฉุกละหุกจริงๆแต่ก็อยากที่จะอัปเดตแล้วพอดีมีคำถามมาก็เลยอ่ะไหนๆก็มีคำถามมาก็เลยลองทำคลิปออกมาหน่อยแล้วกันนะครับ ตรงนี้ถ้าถูกใจไม่ถูกใจยังไงก็อย่าว่ากันแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าค่อยๆตามกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ นี่วันนี้นะครับอินเทอร์เน็ตถ้าเมื่อไหร่มันช้าปุ๊บเนี่ยผมจะเป็นแบบนี้เลย คลิกเข้าไปตั้งนานแล้วเพิ่งจะมา เอ่อตอบรับแล้วก็เพิ่งมาเปลี่ยนหน้า list menu นะครับ ประมาณนี้เองอ่ะวันนี้ก็คงจะเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าแล้วกัน วันนี้ก็คงน่าจะมีเนื้อหาสาระไม่มากก็น้อยนะ แต่ขอเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเทคนิคดีๆแบบนี้นะครับ จากช่อง iton five ครับ ฝากด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ